ครับสวัสดีนะครับ วันนี้มาเจอกันที่น้ำพุร้อนสันกำแพงเชียงใหม่นะครับ อันนี้คือป้ายน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ สวยงามมากนะครับ เช้านี้วันเข้าสู่ฤดูหนาวเดือนธันวานะครับ ดอกไม้กำลังสวยงามนะครับ ด้านนู้นคือน้ำพุร้อนที่มันพุ่งขึ้นมานะครับ วันนี้คนไม่เยอะมาก คนน้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูดอกไม้สวยๆนะครับ นี่คืออาณาบริเวณของน้ำพุร้อนสันกำแพง อากาศดีมากครับ วันนี้อากาศดีมากนะครับ เย็นสบายนะครับ อันนี้คือส่วนของน้ำพุร้อนที่พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินนะครับ อุณหภูมิก็ประมาณ 60 นะครับ ถึง 70 องศาเซลเซียส อุณหภูมิของน้ำร้อนนะครับ เนี่ยสวยนะครับ สวยงามจริงๆ อันนี้คือน้ำร้อนนะครับ ที่มันไหลไปตามลำธารก็นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเอาเท้ามาแช่เท้าได้นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูอุณหภูมิของน้ำตรงนี้ประมาณ50 ถึง 55 แต่ตรงที่มันพุขึ้นมาเนี่ยก็ประมาณ 60 นะครับ ประมาณ 60 องศาถึง 70 องศานะครับ เดี๋ยวไปดูดอกไม้สวยๆกันนะครับอุ้ยดอกไม้งามจริงๆหันมาหน่อยหันมาหน่อยหันมาหน่อยอุ้ยสวยมากนะครับไปดูดอกไม้กัน ตรงนี้คือลานกางเต็นท์นะครับ ของน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับอุ้ยดอกไม้สวยจริงชอบชอบนะครับ ตรงนี้ป้ายน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับตรงนี้สวย มาเที่ยวได้นะครับ ตอนนี้คนยังไม่มากก่อนปีใหม่ วันนี้วันที่ 24 นะครับธันวาคมนะครับ ผู้คนก็ยังน้อยอยู่ แต่ช่วงปีใหม่นี่คาดว่านะครับ คาดว่าคนจะเยอะมากนะครับ ดูธรรมชาติแถบนี้ สวยงามมากนะครับ นี่น่ามากางเต็นท์อันนี้ดอกอะไร ดอกอะไรนะสวยจังนะครับสวยๆ อันนี้คือลานกางเต็นท์ของน้ำพุร้อนสันกำแพงครับดอกไม้กำลังสวยเลยนะครับที่นี่ ด้านหลังเป็นภูเขาสูงนะ สวยนะครับ เช้านี้อากาศดีด้วยนะ ดูดอกไม้นี่สวยจังเลย อุ้ย ดอกไม้นี่เท่มาก ดอกอะไรอ่ะ ไม่รู้ดอกอะไร ไม่มีป้าย คล้ายๆดอกอะไรนะ ที่ไปปักพานไหว้ครูอ่ะ บานไม่รู้โรย เออ แต่มันก็อีกแบบหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่บานไม่รู้โรยที่เราเคยเห็น น่าจะเป็นพันธุ์ใหม่ สวยจริง สวยจริงนะครับ แล้วอย่าลืมมาเที่ยวกันนะ น้ำพุร้อนสันกำแพงเชียงใหม่นะครับ รอทุกคนอยู่นะครับ สวยงามจริงๆ นะครับ โอเค บ๊ายบาย